คนละเรื่องกันเลยลมมันเย็นด้วยนะคะ เออหนูคะ ถ้าหนูยังมั่วซื่อการเล่น social network แบบนี้พี่ว่าหนูกลับบ้านไปเล่นที่บ้านมา
โอ้
อยากฟังเพลงอะไรของใครไหมคะ สิงโตนำโชคนะ
แม่
ขอโดยไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะโอเค คิดมากมาตั้งแต่ที่บ้านแล้วเคยมาชม pang plumrang ไหม ทำไมคิดนานจังเคยมาชมวงนี้ไหมครับลูก
โอ้โหนึกนาน
ไม่เคยนะอันนี้เป็นครั้งแรกของพวกลูกนะ
ใช่
อะไรนะคะ ต่อด้วยสแตมป์ด้วยนะคะอันนี้คนข้างบ้านขอมานะคะ
ครับผม
อันนี้สิงโตนำโชคคนข้างบ้านสแตมป์ด้วยนะคะฉันกำลังตากผ้าอยู่โอเค สิงโตนำโชคอ่ะ พี่แป้งจะเรียงร้อยเพลงของสิงโตนำโชคทั้งหมดเวลามีน้อยเมื่อกี้ประกาศไปว่าเราจะเลิกกันห้าทุ่มนะคะน้องสตาฟบอกว่าพี่แป้งครับพี่แป้งพูดผิดเราต้องเลิกกันสี่ทุ่มแต่ถ้าสมมติว่าคุณที่รักน่ารักเนี่ยเขาจะยืดเวลาให้เราไปถึงสี่ทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มครึ่งแต่ถ้าน่ารักมากกว่านั้นเขาจะยืดไปถึงตีสี่ครึ่ง แต่หมายความว่าหมายความว่าเล่นวันนี้วันเดียวแล้วมึงไม่ต้องมาเล่นอีกแล้วนะพี่แป้ง ก็ดีเหมือนกันนะเล่นมาตั้งเจ็ดปีแล้ว เลิกเล่นสักวันหนึ่ง
อืม ไอ้นี่ไปกินฝาบ้านอยู่แล้ว
โอเคสิงโตนำโชคเท่าที่แป้งรู้จักกดคีย์ซีครับน้องมรุต อยู่ต่อเลยได้ ไหม
เป็นนาฏยะเฉยเลย
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ตั้งหัวใจฉันอยู่กับเธอหมดแล้วตอนนี้คำว่ารักแทนคำบอกลาทำคนบนฟ้าก็รู้ดีแทนฉันมันมีแค่เธอ ที่ซ้ำที่กำลังตั้งไรอ่ะมันจำตั้งกำลังนั่งไรอย่าพอได้ใส่ได้ก็ได้เกิดอยู่พอได้สักคนเลยอ่ะอยู่พอได้สักคนเลยจะปลาได้ดูได้ตายดู สิงโตนำโชคเพลงอื่นครับให้ไวครับ ที่มันขึ้นว่าหมา ต้องเป็นใจ
โอ้โห
เพลงของหมา ต้องเป็นเอา
ฟ้า
มันฟ้าหรือหมา
ฟ้า ช่างเป็นใจ อยากจะ ช่างเย้ายวนใจ ร้อนนี้มันร้อนไม่ได้อยากจะชวนเธอไปทะเลด้วยกันให้ร่มฤดูร้อนพัดคอยนำทางพาเราไปไปถึงชายหาดร้อนนี้ถ้าฉันมีเธอคงจะเป็นฤดูที่สุขแสนเหลือเกินมีเธอมีฉันใต้ดวงตะวัน
มีอะไรของเพลงพี่เองนะ สวัสดีนะตัวเองเป็นไงบ้างสบายดีเปล่า
หาดทรายขาวตะวันพับคู่กันนะ
เอ๊ะ
แล้วเราจะรออะไรชีวิตดูว่าจะพาเธอไปดำน้ำดูปลากระพงชีวิตดูว่าจะพาเธอไปโต้คลื่นเอาให้หมดแรงชีวิตดูว่าอาบแดดจนผิวกลายเป็นสีแทงชีวิตดูว่าอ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 า ให้ฉันเป็นคนพาเธอไป
เดี๋ยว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  แล้วสิงโตนำโชคมีเพลงอื่นอีกไหม พี่อยากฟังเพลงชื่อว่า Still Stand with the Lonely Lonely Still Stand with the Lonely Lonely
พระเจ้าผมจะจำได้ไหมครับเนี่ย
Still Stand with the Lonely Lonely
สติลยัง
อยู่อยู่อย่างเหงาเหงา
โอ้พระเจ้า
อ่า Lonely Lonely Still Stand Lonely Lonely อยู่อย่างเหงาเหงา
อยู่ยังคนเงาเงา อยู่กับความเดียวดาย
ไม่เป็นไรทำไม่ได้เราไม่บังคับน้อง
ครับ
พี่แป้งไม่เคยบังคับอัศวิน pang plumrang
นะ
ถ้าทำไม่ได้อาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าไม่ต้องมาอยู่วง pang plumrang
นั่นไง งามงามครับ
ไม่ซีไม่ซี
อ่า
ที่บ้านไม่ได้รับซีหรอกไม่ซี เสียงปรบมือต้องมาบ้างกดดันเขาว่าเขาร้องได้ไหมก่อน
อาจจะเหงาบางบางที เพ้อบางบางรายที่ครั้งที่หลับตา
น้องพี่พี่
ก็ยังคิดถึงเธอแม้มันเป็นเพียงอดีตที่ไม่มีวันหวนมาเจอแต่ฉันยังคงลืมเธอไม่ลง ลองฉันลองเปิดใจ หวังเพียงให้ใครสักคนเข้ามา แล้วฉันก็พบ ว่าอยู่ดีเสียดีกว่าอยากจะมีใครเข้ามาแทนที่เธอ อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดาย แม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันก็สุขใจ อยู่เพื่อคิดถึงเธอได้คิดถึงเพียงแต่เธอ แม้เพียงเท่านี้ก็สุขใจ เหงา
สิงโตนำโชคมีเพลงอะไรอีกขออีกเพลงหนึ่ง
มันมันเจ๊ยังไงอะเมื่อกี้ก็พยายามจะทำนะแต่ว่าเหมือนจะเอารูปเนี้ยนี่ไง
ถ้ามึงคิดนานขนาดนี้กูว่าไปซื้อแผ่นไหม
เพลงนี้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 
ก็ วันนี้ผม
คิดดีคิดดีคิดดี
สวดคาถาไป ตื่นเช้าวิสาขะครับผม เบอร์ครับผม
โอเค โอเค เมื่อกี้ว่าจะเอารูปหลานลง โอเค
มารุด อยู่
เอารูปหลานลง
อยู่ต่อเลยได้ไหมพี่ร้องไปแล้ว เดี๋ยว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 
หากเธอก็รัก
พี่ คืออยู่ต่อเลยได้ไหมพี่ร้องไปแล้ว
เออ
ไอ้นี่มันจะอยู่ด้วยไง
มารุดร้องเพลงอายได้ไหมอายอายอาย
นี่แหละครับ หากเธอก็รับเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน
เอาเหรอ
ครับผมใช่
วันนี้เป็นโคตรสำรวมเลยว่ะพอวิสาขายคนนี้คนนี้สำรวมสำรวม
โอเค
หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็แค่อายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ
ว่า
โอ้ และฉันจะยอมเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนให้ฉันมีแค่เธอและฉันคืออาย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 รักเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
เรียบร้อยแล้วครับพวกเราปรบมือให้น้องด้วยครับ